Today we're going to Safari World. I'm so excited.
ไปทางไหนล่ะ ถาม โอ้นี่ทางเข้าที่นี่ใช่ไหม จะไปดูนกไข่นก
ชอบสะพานไปด้านในเลยค่ะ
ข้างหลังช้าง อ้อมหลังช้างลีน่าระวังช้างถีบ <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาพาไป ให้พี่เขาพาไป เสียงดังจัง โอ้ เสียงดังจังเลย อันนี้สวยสีเหลือง สีเหลืองสวย ฝั่งนู้นก็มี ไอ้อุ แจกแผนที่กัน
Right, folks. Come here a second, everyone. Come here. Come here. Right. Right, everyone.
จับปูใส่กระด้งยังเมื่อยแทนพ่อใหญ่เรา เลี้ยงหน่อยเขาก็แบบว่าอยากไปเบิ่งหันอยากไปเบิ่งนี่ยังสิหลงกัน
ไม่กินไอติมได้ไหม
บ่ท่านกินตอนนี้เดี๋ยวเพิ่นสิมีอาหารอยู่ลูกอาหารกลางวัน มีบุฟเฟ่ต์ม้าลายอยู่ตรงนู้น นู่นม้าลายนี่นกอะไรนะเนี่ย มันไม่มีหัว โอ้ยมีหัวอยู่ แต่ไม่มีขน หลายครั้งนี่ยังไงห้ามลงจากรถ เขาบอกว่าห้ามลงจากรถ
เปิดกระจกได้ตัวนี้
อ๋อ เปิดกระจกได้
ได้ตัวนี้ได้ได้
เปิดยังไง เปิดยังไงล่ะบาดเนี่ย อันเฮ้ยเปิดกระจกได้ ก็แน่ใจเดี๋ยวมันมา ไม่เอาดีกว่าย่านย่านโอ้ยตัวนี้มายืนทาเบิ่งเบิ่งใส่แล้วเห็นไปนี่เบิ่งเรามายืนทายืนบ่ย่านรถเลยแหม
Where are the zebras? Yeah. Oh, there's some zebras here, Tweety Pie.
เต็มเลยแม่มีแตะนกชนิดเดียวเออทางหุ่นสีขาว
Oh, นี่
ไหนไหน
ไอ้อุ่น
ว้า <laughs> ข้ามถนนข้ามถนนใจเย็นมาก รู้ไหมว่าถิ่นใคร
สวยมาก
เออไหนไหนทุกคนทุกตัวที่เนี่ย
เออ
ตรงนี้ยืน ทุกตัวที่นี่ไม่กลัวรถเลย
ใช่
รู้ไหมว่าใครใหญ่ บ้านของใคร
อืม
เอาเป็นดูฝั่งมันสวยด้วย
Daddy, look, the birds go on the
Oh, yeah.
บอกว่าห้ามลง จากรถ
old birds on the water. I'm in the middle.
แรดแรด <laughs> นี่เขาเรียก 11 รอดอ สมัยที่แม่เป็นสาวๆน่ะ 11 รอดอ
Oh, there's the giraffes as well.
เอออันนี้เป็นม้าลาย หันดากให้เบิร์ดสุดโตโอนต้นเอ็นเต้นอยู่
Zebra.
เอเล
Oh, there's a baby as well.
มีลูกนะมีเด็กหน่อยนะหันดากให้โอนต้นเอ็นเต้นอยู่พ่นนะมาค่ะคุณนก โอ้ย พวกอันคุ้มอัน สอบนกมาเบิงเด้อพ่นนะ
Yeah, look, yeah, exactly. They can fly. Look, they have nests.
เด้ อเต็มเลย โอ้โอ้โอ้โอเค <laughs> ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมว่าถิ่นใคร รู้ว่าชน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 ช้ามากลีน่าดูนี่จ้า
<laughs> Stork ที่นี่นกที่นี่
นก
Marabou stork.
Mommy,
นกสปูน
she.
Marabou stork.
Daddy, I saw a zebra have a pee.
It's a pig.
Yeah, a zebra had a pee on the water.
Oh no. Oh dear, oh dearie me.
เด็ก
Go to the nest over there.
นกที่นู่นเนี่ยใคร
แม่นี่นกดาวสองตัวที่นี่ด้วย
เนี่ย ฝั่งที่นี่ก็มี
นี่
อ๋อนกอีหยังวะเต็มเลยเต็มต้นไม้เลยผู้ใดมากนกกันมาซองคักๆเต็มต้นไม้แล้วผลซุ่มเขาไอ้เบิงผลมีแตะนกเด้ขาวๆนั่นน่ะ จ้ะ
Yeah, why don't you just fly away? Go and live.
มาไล่กับเห็ดดากอุ่นต้นเอ็นเต้นอยู่เนาะหันตาดากให้ได้ยังน่ะจบแล้วเสร็จแล้วยีราฟยีราฟคอยาวยีราฟคอยาว ไปบ่หอดดอกคุณข้าจะไปกินคอเบิงซุ่มเบิงก็ได้คุณนะยีราฟคอยาว
ตอนนี้ชน
อ๋อมีให้อาหารฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารฝั่งนู้น
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารยีราฟนะข้อยาวยืดกินเนี่ยตัวนี้มีตัว
You know, guys, so cute.
อืม
Pasta ready. I found it. I found it.
Wow. I just thought they were black and white, but they're brown and white, aren't they?
We're following the zebra. Great, bye bye, for old zebra.
เลยอ่ะ ตัวพอช้างอ่ะหลับแล้วแรด แรด11รอดอภาษาอังกฤษว่าไงพ่อ
Rhinoceros.
ไรโนด
Rhinoceros. Rhino, yeah.
คนไทยเสียเอิญไรโน แรด11รอดอค่ะ
Well, look, he's got straw stuff in his horn.
อ๋อมีนกสวยที่นี่ด้วยนี่ไงนก
Mm.
I want to see, I couldn't see.
สีสวยด้วยนะ คางมันสีแดงอ่ะ เขาเอิญแรด เอ้าเขาชอบเดินนอนอยู่อย่างนั้นเหรอ
Mm.
เขาชอบนอนยาวมือออกโอ้ยมีเห็ดใหญ่ด้วยนะเห็นไหมไฮไลท์อยู่บนเห็ด ได้เห็ดเขาก็จะขับรถ ช้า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 ๆตามกันมาแบบนี้ อันนี้มันเป็น <laughs> เดี๋ยวสุ มันนอนเอ็ดเลดอยู่พุ่นอ่ะเห็นไหม นอนเอ็ดเลดอยู่ แล้วคนเอาคนดูแลมันด้วยนะ
Wow, look at that.
มีคนดูแลมันด้วยนะ โอ้ยนอนเอ็ดเลดอาลาดอยู่
Oh, they're all asleep.
Daddy, there's two dads. Why is there two dads?
Yeah, I think it's, yeah, two dads.
นอนเอ็ดเลดอาลาดอยู่
They eat at 10 o'clock. I think they're now sleeping. They've eaten lots. Now they're having a bit of a sleep.
ดูหัวหมุนก่อนหินอยู่ <laughs> สบายไง
Mm.
ดูมันขี้เกียจมากเลี้ยนตูดน่ะ มันเอาตูดมา เอาตูดมา ขี้เกียจมากเลยนะจะข้ามถนน
Here you go.
โอ้หุ่นเนี่ย ใส่
Oh, he's lying in the vat of water.
เย็นหอดขีดตมมึงดูในกะละมัง <laughs> แช่น้ำอยู่ในกะละมังนอนเฉยเลย โง่เขาชอบแช่น้ำด้วยนะ
Mm.
เนี่ย
Okay? Yeah. I should go and sleep again.
ตัวนั้นเล่นน้ำอยู่ตัวนั้นนอนอยู่
Yeah,
Look.
นอนอยู่สบายเลย
I got one way to
อือฮะ
ถ้าเขากินเยอะแล้ว
กินเยอะแล้วเขาให้อาหารแล้วก็มีผู้ดูแลอยู่ตลอด60 เมตร500 เมตรมีผู้ดูแลเนี่ยมี อะไรนะพ่อ วัวทะเลพะนะ โอ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่า นี้ใหญ่กว่ากำลังกินหญ้า กำลังกินอาหารทะเล มันกินอะไรน่ะผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งอ๋อนี่เขาเป็นแพผักบุ้งให้มันกิน วัวทะเล
Like to eat.
เขาเอาหญ้าเป็นแพไม่ใช่หญ้านะเป็นผักบุ้งอ่ะเป็นแพลอยไว้ให้มัน ดูหางโอ้โหหางมันเลอะเลย โอ้ยจะเป็นดื้อได้หน่อยก็ได้ หมูตัวมันเลอะเลยอ่ะ เก่งยังไงกับจริงจริงจีเหตุนี่ละ
Oh, <laughs> I need
ฮะ
<laughs>
อ้าวเขานอนไงนีน่าบอกว่าไม่ใช่จริงๆบอกลูกคุณสิมัน
Oh,
ไม่ใช่
Why are they standing still then?
มันเป็นจริงๆนะลูกมันนอนหลับเนี่ยจระเข้เหล่านี้เขานอนหลับเนี่ยเขาอ้าปากค้างอยู่เนี่ย นีน่าบอกว่ามันไม่ใช่จระเข้จริงๆ
See, that's they're not moving.
อ้าวมีอะไร
เนี่ยมันอ้าปากนอนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
มันรออาหารถ้าอาหารอยู่ในปากมันอุ่น ถ้าอาหารอยู่ในปากมันก็จะกลับเลยนะลีน่า
ไอเข้ จระเข้ เข้
เนี่ย
น้ำด้วยมีแค่นี้ก่อน เย็บ
ว้ายตัวนั้นกำลังลอยมา
นี่นี่นี่กำลังรออยู่
ว้าว
พี่พอดู ในน้ำพี่พัดมองในน้ำ
นี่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 เห็นป่ะมันกินหนูแล้วเห็นป่ะ กลัวไหมกลัวไหมฮะ มันจะกินหนูแล้วเห็นไหม
ห้ามยื่นมือออก
Yeah, they were.
เนี่ยเป็นของจริงไหมล่ะถ้ามันขยับแบบนี้อ่ะ ที่นอนข้างบนบอกว่าเป็นของปลอม นี่ของแท้เลย
เริ่มเลย
อันนี้กี่เมตรเนี่ย8 เมตร12 เมตร
นั่น
เห็นไหมอ้าปากแล้วเห็นป่ะนี่
ตัวใหญ่อยู่นะพ่อเนาะ
กลัวไหมกลัวไหมกลัวเข้ไหมเข้มันกินหนูไหม เข้
Now can we go to the monkey show?
Monkey show ว้ายทีน่ามันนอนออกมาแล้ว แข่ไง อ่ะ
Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะกันนะงามงามงามเหรอวันนั้น ไปหินเลยแลน
ให้